ข้อความจากชาวอาร์คทูเรียน สวัสดี เราอยู่ที่นี่ เป็นประสบการณ์ที่น่ารักที่ได้อยู่กับคุณ เพราะเราคือเพื่อนนิรันดร์ของคุณ และเรากำลังช่วยเหลือคุณในทุกสิ่งที่สำคัญ แต่นี่ไม่ใช่ขอบเขตของภารกิจของเรา เราอยู่ที่นี่เพื่อช่วยให้คุณได้รับความสะดวกสบายมากขึ้นกับโลกทางโลกของคุณ แม้จะเป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆก็ตาม หากว่ามันมีอยู่ในชีวิตของคุณ ก็ถือว่าไม่เล็กสำหรับคุณ สิ่งที่ทำให้คุณกังวลก็เหมือนสิ่งกีดขวางในช่วงเวลาปัจจุบันของคุณ โปรด ติดต่อเราเพื่อขอความช่วยเหลือและเราจะช่วยคุณ เราจะช่วยคุณให้คุณเข้าใจว่าสิ่งที่กีดขวางนี้อยู่ตรงไหนในภาพรวม เราจะช่วยคุณให้พลังงานของคุณราบรื่น เพื่อไม่ให้คุณประสบปัญหานี้ แต่ด้วยความใส่ใจเพียงเล็กน้อย พลังงานของคุณ พลังงานส่วนตัวของคุณสามารถผ่านปัญหาเฉพาะนี้ไปได้อย่างราบรื่นและสมบูรณ์ จากมุมมองของเราในมิติที่สูงกว่า หลายสิ่งหลายอย่างที่คุณคิดว่าเป็นอุปสรรคในชีวิตของคุณ แท้จริงแล้วเป็นสิ่งที่แตกต่างไปจากเดิมโดยสิ้นเชิง อาจเป็นเหตุการณ์ที่เขย่าคุณหรือผลักดันคุณให้เข้าไปข้างในมากขึ้น อาจเป็นสิ่งที่ทำให้คุณต้องหยุดคิด และคิดต่างไปจากปกติเมื่อต้องเผชิญกับปัญหาที่คล้ายคลึงกัน คุณเป็นคนที่สูงกว่าที่มีประสบการณ์ในมิติที่สามและสี่และห้า คุณกำลังลังเลใจระหว่างมิติ ข้อมูลและลองใช้ขนาดทั้งหมด คุณกำลังทดสอบตัวเองในทุกช่วงเวลา เพราะในฐานะสิ่งมีชีวิตที่กระฉับกระเฉง ดูเหมือนว่าคุณจะสนุกอย่างแน่นอน คุณท้าทายตัวเอง ยืดเส้นยืดสาย และสนุกกับตัวเองขณะที่คุณเอาชนะปัญหาหรือมองสิ่งใหม่ๆที่ปกติแล้วเป็นปัญหา เพื่อที่จะมองเห็นมันในมุมมองใหม่ คุณเข้าใจสิ่งที่เราพูดหรือไม่ เราช่วยให้คุณมีมุมมองใหม่เกี่ยวกับช่วงเวลาปัจจุบันและมุมมองใหม่เกี่ยวกับช่วงเวลาในอนาคตของคุณ คุณกำลังเคลื่อนผ่านพลังงานของวันนี้และเข้าสู่พลังงานของวันพรุ่งนี้ คุณกำลังเรียนรู้และความสะดวกสบายของคุณกับการเดินทางตลอดจนความสุขของการก้าวไปข้างหน้า เป้าหมายของเราคือช่วยให้คุณก้าวไปข้างหน้าแทนที่จะถอยหลัง ให้มองขึ้นแทนที่จะก้มลง เพื่อให้สิ่งเล็กๆลื่นไถลไป และไม่สะสม กล่าวโดยสรุป เราพร้อมให้ความช่วยเหลือคุณในการขับเคลื่อนพลังงานเหล่านี้อย่างราบรื่นและสะดวกสบายที่สุด ใช่ คุณสามารถนำปัญหามาให้เราได้ ตัวเล็กและตัวใหญ่ คุณมาที่นี่เพื่อรับประสบการณ์ของมนุษย์ และคุณกำลังเรียนรู้มากมายเกี่ยวกับตัวเองในทุกช่วงเวลา เราขอแสดงความยินดีกับคุณ และการเรียนรู้ที่ลึกซึ้งที่เป็นไปได้ในขณะที่คุณส่งพลังงานส่วนตัวของคุณไปข้างหน้าสู่กระแสของเวลา หากคุณสนใจสิ่งเล็กน้อยที่สุด เราก็สนใจเช่นกัน หากเรื่องเล็กๆน้อยๆทำให้คุณกังวลใจ เราพร้อมที่จะช่วยจัดการกับความกังวลใจนี้ เราให้มุมมองที่สูงขึ้น เพราะนั่นคือสิ่งที่คุณกำลังเคลื่อนไหว คุณไม่เคยได้รับอะไรผิด เพราะคุณกำลังเรียนรู้ เปลี่ยนแปลงและเติบโต นี่ไม่ใช่ขบวนการง่ายๆ แต่เหมาะกับคุณค่อนข้างดี มากกว่าที่คุณคิดจริงๆ เราเฉลิมฉลองให้กับคุณในแง่มุมที่สวยงาม และประสบการณ์การเรียนรู้มากมายที่คุณพบได้อย่างไร หากคุณเลือกให้เราช่วยเหลือ จงรู้ว่าเราก้าวไปข้างหน้าอย่างราบรื่นไปพร้อมกับคุณ พวกเราคือชาวอาร์คทูเรียน เพื่อนร่วมเดินทางและเพื่อนของคุณ